สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเรามาเริ่มต้นกันนะครับก็คือประเด็นเกี่ยวกับ ผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่าง Manchester United เราเนี่ยรับการมาเยือนนิวคาสเซิลที่เป็นทีมเยือนนะครับจบกันไปด้วยผลสกอร์0-0นะครับอ่ะโอเคมาพูดถึงกันดีกว่านะครับก็เรามาเริ่มกันที่เรื่องของ 11 ตัวจริงกันก่อนนัดนี้เนี่ยแมนยูมีการจัดทัพโดยการส่งเดวิด เดคานะครับ มาร์ติเนสโรนัลโดบรูโน่เฟรส คาเซเมโรวารานดาโลอันโตนีชอแล้วก็เจดอนซานโชนะครับแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยมีทอมมีตันลินเดเลิฟมาเลเซียไมโน่นะครับซึ่งเป็น มิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับมีฟากุนโด ซีดานิกบาวนะครับอิลองกากานาโชแรดฟอร์ดนะฮะตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับแน่นอนครับว่ามันก็ต้องเกิดคำถามอย่างแน่นอนนะฮะเนื่องจากว่าไม่มีรายชื่อ ของทางคริสเตียนเอริกเซนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในรายของเอริกเซนเนี่ยก่อนเกมเอริกเทนฮากบอกว่ามีอาการป่วยนะครับ แรดฟอร์ดไม่ 100% เพราะฉะนั้นก็ต้องนั่งสำรองไปก่อนแล้วก็ คอยส่งลงมา ในช่วง ครึ่งหลังกันไปนะครับมาร์ซิยาไม่พร้อมนะครับถึงแม้ว่าจะลงซ้อมได้ แต่ว่าวินาทีสุดท้ายวันสุดท้ายเนี่ยคือเช็คดูแล้วก็คือไม่ 100% ก็ไม่มีรายชื่อเพราะฉะนั้นตัวสำรองส่วนใหญ่นะครับคือแนวรุกเนี่ยมีแต่พวกบรรดาดาวรุ่งนะพวกทางฟากุนโดนะครับพวกอีลองกาพวกกานาโชนะครับ ส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่งแล้วก็ตัวหลักเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นชุด11ตัวจริงที่ส่งลงเล่นเนี่ยเชื่อกันได้ว่าแน่นอนครับว่ามันเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วแหละที่เอริกเทนฮากสามารถจัดได้นะครับ ซึ่งก็อยากส่งแรดฟอร์ดลงเล่นตั้งแต่ครึ่งแรกผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ทางเทนฮากอยากส่งแรดฟอร์ดลงเล่นเลยนะฮะเป็นตัวจริงไปเลยแต่ว่า อย่างที่บอกกันไปครับเมื่อนักเตะมันไม่ 100% เนี่ยจะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ส่งเจดอนซานโชลงไปก่อนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรื่องของบทสรุปที่ผมจะคอมเมนต์แล้วกันนะครับแล้วก็แฟนพีก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมก็ได้ ครึ่งแรกเนี่ยก็ บวกกันไปบวกกันมาครับนิวคาสเซิลก็สู้ได้ดีนะครับพวกเขาเนี่ยมาเพื่อแบบ คว้าชัยชนะเลยนะไม่ได้แบบว่ามารับแล้วก็รอสวนกลับแต่อย่างใดพวกเขาเนี่ยสู้แบบเต็มที่เข้าบอลเร็วเข้าบอลหนักนะครับ แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยมีปัญหาเดียวกันก็คือพื้นที่สุดท้ายนะครับ คือความเนียนความละเอียดพื้นที่สุดท้ายของแมนยูยังคงเป็นปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์นี่แหละพยายามเข้าทำถึงเกมได้นะครับครองเกมได้หน้าประตูของทางนิวคาสเซิลได้แต่ว่าเข้าทำไม่ได้ความหลากหลายไม่มีนะครับความหลากหลายมันไม่มากพอไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่ว่าความหลากหลายไม่มากพอครอสบอลไม่ค่อยแม่นนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยยังดูแบบ ยังดูแบบมึนๆไปหน่อยนะครับยังแบบเติมเกมได้แบบไม่จี๊ดจ๊าดเท่ากับด้านขวานะที่มีอันโตนี่แล้วก็ทางเดียโกดาโลนะครับเจดอนซานโชยังมีปัญหา มีบางช่วงที่เจดอนซานโชพยายามเลี้ยงจี้พยายามแบบว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเราจะได้เห็นว่าเจดอนซานโชจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือบางช่วงของเกมเนี่ยหายไปนะครับไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมนะครับนี่คือปัญหาทั้งสองข้างทั้งปีกทั้งสองข้างของแมนยูนะฮะที่ต้องไปปรับปรุงกัน ส่วนพื้นที่แดนกลางเนี่ยการไม่มีคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยมีปัญหาครับเรื่องของการออกบอลชัดเจนนะครับเฟร็ดจับคู่กับคาเซเมโร่นะครับ คือเฟร็ดเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาเล่นได้ไม่ดีนะนั่นเนี่ยผมว่าการที่เขาเนี่ยช่วยปะทะช่วยเก็บกวาดช่วยตอดเล็กตอดน้อยเนี่ยมีส่วนแต่ว่าการที่จะให้เฟร็ดมาออกบอลแบบว่าสนับสนุนเกมรุกเนี่ยแน่นอนครับว่ามันมีปัญหานะครับการที่รับบอลแล้วก็พลิกไปแล้วก็เอาบอลขึ้นไปแดนหน้าออกบอลสั้นบอลยาวให้มันแบบแม่นยำเนี่ยเฟร็ดทำไม่ได้หรอกนะครับทำได้แต่ว่ามันก็ยังได้แบบไม่ดีเท่ากับคริสเตียนเอริกเซนถูกไหมครับส่วนแนวรับก็ยังถือว่ารับผิดชอบได้ดีนะครับยังคงเส้นคงวานะในเรื่องของแนวรับชุดนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนด้านซ้ายก็คือลุคชอ แล้วก็เอามาเลเซียไปนั่งสำรองก็ตาม คือนิวคาสเซิลพยายาม bomb พยายามเล่นลูกกลางอากาศใส่นะครับแต่ว่า ทางผู้เล่นของแมนยูก็จัดการได้ดีอาจจะมีจังหวะหวาดเสียวอยู่บ้างแต่ว่าก็เคลียร์กันช่วยกันได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่โจเอลลินตันเนี่ยโหม่งไปชนคานแล้วก็ชนเสาอะเสียวเหมือนกันนะฮะในจังหวะนั้นนะครับส่วนแมนยูเอาแบบจังหวะแบบเด่งๆจริงๆนะเท่าที่ผมจำได้นะหรือว่าใครจำได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับมันมีจังหวะท้ายเกมแหละก็คือจังหวะของมาคารัสฟอร์ดนะครับที่ได้โหม่งแล้วก็แหมผมเนี่ยเกือบเฮดังๆแล้วแต่ว่าเสียดายครับมันโหม่งออกกันไปเชื่อได้ว่าจังหวะนั้นเนี่ยแฟนผีแล้วก็เอริกเทนฮากก็เซ็งไปตามๆกันแหละคือมันน่าจะได้เนาะนะครับเป็นจังหวะที่คาเซมิโร่เปิดไซส์มานะครับแล้วก็แรดฟอร์ดได้มีโอกาส take ตัวขึ้นโหม่งนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของบทสรุปต่างๆนะครับที่ผมมองว่ามันก็เป็นเกมที่สูสีนะครับแล้วก็ ผมได้มีการพูดก่อนเกมไปแล้วนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยในยุคของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคือต้องให้เครดิตเขาด้วยว่าฟอร์มภาพรวมของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีในช่วงซีซั่นใหม่นะครับระบบทีมเริ่มดีขึ้นตัวเลือกทั้ง11ตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยอันตรายนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งระบบทีมเน้นความดุดันนะฮะแล้วก็ดุดันจริงๆนะครับมีจังหวะแบบเบียดกันชนกันหนักๆหลายต่อหลายครั้งใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพวกเขาเนี่ย เน้นเรื่องของการบุกมาเอาแต้มนะครับ บุกมาเอาชนะเลยแหละนะครับคือแบบมีการเปิดหน้าแรกด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่ามาเน้นตั้งรับแล้วก็รอสวนซะทีเดียวนะครับอาจจะมีช่วงครึ่งหลังนี่แหละที่แบบ แมนยูของเราเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นเนาะมีการครองเกมได้ดีขึ้นนะครับต่อบอลแล้วก็ขึงเกมได้ดีขึ้นมากกว่าครึ่งแรกแต่ว่าแน่นอนครับว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังคล้ายๆกันก็คือความหลากหลายแล้วก็การเข้าทำพื้นที่สุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันจุดสำคัญเนี่ยผมว่าศูนย์หน้าเลยแหละ เราไม่มีมาร์ซิยาลนะครับเรามีโรนัลโดก็จริงแต่ว่าเราก็ทราบกันดีว่าโรนัลโดเนี่ยมีฟอร์มการเล่นอย่างไรนะปัจจุบันพอไม่มีมาร์ซิยาลลงมาเป็นตัวสำรองหรือว่าเอามาเปลี่ยนเนี่ยมันก็แย่ไปใหญ่นะครับเอาแรดฟอร์ดลงมานะครับมันก็ไม่ฟิตอีกอะในเกมนัดนี้นะครับไม่ฟิตแบบ 100% อีกนะครับแต่ว่าก็มีจังหวะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยผมอยากให้มีการหากองหน้ารายใหม่เข้ามาอีกสักหนึ่งรายนะครับกลางซีซั่นก็ดีนะครับเป็นแบบยืมตัว ระยะสั้นก็ดีเหมือนกันหรือว่าเล็งกันเอาไว้ก่อนครับว่าใครควรที่จะซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นะครับนี่คือปัญหาที่ผมมองว่าควรเสริมนะศูนย์หน้าเนี่ยนะครับในเร็วๆเนี้ยควรเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราเนี่ยไปโดนใบเหลืองด้วยนะในจังหวะที่คริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นจังหวะที่แบบ ทางนักเตะหรือว่าโรนัลโดคิดว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลเล่นไปแล้วนะครับโรนัลโดก็ไปเขี่ยบอลแล้วก็โดนใบเหลืองกันไป แล้วก็มีจังหวะที่สมาธิเสียอยู่บ้างก็คือจังหวะบรูโน่เข้าแรงนะครับ แล้วก็มีจังหวะของคาเซมิโร่เข้าแรง นะฮะก็โดนใบเหลืองกันไปนาทีที่ 65 แล้วก็ 69 แล้วก็มีการเปลี่ยนแรดฟอร์ดมาแทนโรนัลโดซึ่งอารมณ์ของโรนัลโดก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนนิวคาสเซิล ครึ่งหลังเนี่ยก็มีการเปลี่ยนพวกแบบตัวใหญ่ลงมาจริงๆครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาก็มีตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับพยายามครอสพยายามเล่นลูกกลางอากาศเข้าใส่ครึ่งหลังก็เปลี่ยนมาอีกนะครับพวกคริสวูดพวก จาเมลรัสเซลนะครับที่เปลี่ยนแทนฟาเบียนแชร์ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เรื่องของสถิติเนี่ยนะครับแมนยูมีโอกาสการยิง15ครั้งส่วนนิวคาสเซิล9ครั้งครับยิงเข้ากรอบแมนยูเนี่ย8ครั้งด้วยกันนะครับยิงเข้ากรอบของแมนยู2ครั้งยิงออกเนี่ย8ครั้งขออภัยนะฮะยิงติดบล็อก5ครั้งด้วยกันคือโอกาสตรงกรอบคนละ2ครั้งเนี่ยถือว่าน้อยมากๆโอกาสการยิง15-9แต่ว่ายิงเข้ากรอบ ค่อนข้างน้อยนะครับทั้ง2ทีมนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ใช่เพียงแต่แมนยูเราทีมเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าคือมีโอกาสไหมก็มีนะครับพยายามแบบว่าสร้างสรรค์โอกาสเข้ามาแต่ว่าโอกาสจบนี่แหละที่เราทำกันไม่ได้นะครับ การครองบอลดีกว่าชัดเจนครับ62-37นะครับ การผ่านบอลอยู่ที่ 81-72 นะครับแล้วก็เรื่องอื่นก็คือการเข้าปะทะอะไรต่างๆเนี่ยก็แน่นอนครับว่าแมนยูดีกว่า 17-13 นะครับ แล้วก็ เรื่องของการดวลลูกกลางอากาศชัดเจนครับนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่า 13-7 ด้วยกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเคาะเพิ่มเติมกันอีกนะครับมีอะไรที่เป็นจุดเด่นสำคัญบ้างก็คือเรื่องแรกเนี่ย ถือว่านัดนี้ครับเป็นนัดที่500ของทางเดวิด เด กานะครับก็ก่อนเกมเนี่ยเราจะได้เห็นโมเมนต์เรื่องของการมอบรางวัลป๋าเนี่ยก็มามอบรางวัลให้กับโรนัลโดนะฮะที่ทำประตูได้ครบ700นั่นแหละแล้วก็ มีเรื่องของมอบรางวัลให้เดวิด เด กาด้วยที่ลงสนาม500เกมนะครับก็เป็นโมเมนต์ที่น่าสนใจ2โมเมนต์หรือว่า2ประเด็นแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยก็คือคริสเตียน เอริกเซนอย่างที่ผมบอกไปครับ การไม่มีเอริกเซนเนี่ยทำให้การแต่งเติมสร้างสรรค์โอกาสนะครับผ่านบอล งามๆผ่านบอลแบบเฉียบขาดเนี่ยมันหายไปนะครับ คือบรูโน่เองก็พยายามอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีความเฉียบคมมากพอเนาะคือตัวสร้างสรรค์อะในพื้นที่แดนกลางอะมันน้อยเลยครับในเกมวันนี้นะฮะการออกบอลมันก็เลยแบบไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะฮะ นี่คือจุดสำคัญนะที่เราต้อง มีการ list เอาไว้ด้วยครับ ข้อนี้ก็คือ เวลาไม่มีเอริกเซนเนี่ย ใครจะเข้ามาแทนที่นะฮะนั่นคือจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ด้านนี้จริงๆมีบรรดาดาวรุ่งนะ แต่ว่าเอริกเทนฮากไม่ได้เลือกใช้เลยครับ ก็เลือกใช้เพียงแค่ตัวสำรองก็คือในรายของแรดฟอร์ดนะครับ ตัวสำรองพวกดาวรุ่งอย่างพวกโคบี้ไบโน่ที่ทำได้ดีในชุดเยาวชนก็ไม่ได้แบบเรียกขึ้นมาเป็นการแบบว่าส่งได้เป็นตัวสำรองนะครับ นัดนี้ไม่มีแม็กโทมิเนที่ มีการติดโทษแบนด้วยนะครับดอนนี่ฟาเดเบกก็ยังเจ็บอีกนะฮะเพราะฉะนั้นแดนกลางเนี่ยมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะในเกมนัดล่าสุดนี่แหละนะครับ ก็เลยมีการดันเด็กขึ้นมา แล้วก็ซีดานอิกบาลก็ยังแบบไม่ได้ลองใช้นะสำหรับเอริกเทนฮากแบบได้รับโอกาสแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะเกมวันนี้ก็ผมก็คิดอีกมุมหนึ่งนะว่า คือถ้าเกิดกลางมันแบบตันๆเนี่ยอยากส่งพวกแบบซีดานอิกบาลที่ มันสามารถพลิกตัวแล้วก็สามารถพาบอลเข้าไปพื้นที่สุดท้ายได้นะครับ แทนพวกเฟร็ดก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยอยากลองเสี่ยงดูบ้าง แต่ว่าเอริกเทนฮากก็ในมุมของเทนฮากก็แบบไม่อยากเสี่ยงอ่ะกลัวมันผิดพลาด กลัวโดนสวนกลัวแบบ เด็กมันทำพลาดแล้วก็อาจจะเสียประตูไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยประเด็นสุดท้ายที่สื่ออังกฤษเขาเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของนิวคาสเซิลนะครับ ชัดเจนนะครับต้องยกเครดิตให้กับนิวคาสเซิลด้วยว่าชุดผู้เล่นณปัจจุบันแล้วก็กุนซือณปัจจุบันเนี่ยทำให้ทีมมันดูดีขึ้นอย่างชัดเจนแตกต่างจากซีซั่นก่อนนะครับ แล้วก็มีการยืดหยุ่นเรื่องของทัพนักเตะทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองอย่างชัดเจนนะครับ ทีมมันดูดีขึ้นจากซีซั่นก่อนจริงๆนะสำหรับนิวคาสเซิลต้องให้เครดิตเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะก็อย่างที่บอกกันไปครับ อย่างที่พูดกันไปก่อนเกมนะฮะคลิปก่อนเกมว่าเกมวันนี้นิวคาสเซิลพวกเขามีดีนะครับ แล้วก็ซีซั่นนี้พวกเขาก็เก็บแต้มได้เยอะนะครับ แล้วก็ตามหลังแมนยูแบบจ่อแบบติดๆเลยนะครับ อันดับไล่เลี่ยกันด้วยเรื่องของตารางคะแนนนะครับ โอเค แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับ แล้วก็บทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากหลังเกมกันบ้าง เอาแบบเบื้องต้นกันก่อนแล้วกันนะครับ บางคำถามบางคำตอบนะฮะ มากันที่ภาพรวมของเกมนะครับ เทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยผิดหวังเกี่ยวกับผลการแข่งขันนะ แต่ภาพรวมเนี่ยผมก็มีความสุขกับผลงานของทีมนะครับ เรามีการ pressing ที่ดี เราทำให้พวกเขาเนี่ยวิ่งมากขึ้น พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่มีสภาพร่างกายที่ดีที่สุดนะครับ มีนักเตะของนิวคาสเซิลบางคนเนี่ยถึงขั้นเป็นตะคริวเลยนะฮะ เพราะว่าใช้เรื่องของพละกำลังร่างกายเยอะมากในการวิ่งใส่นักเตะของแมนยูนะครับ เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเนี่ยทำลายพวกเขาได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถจัดการกับพวกเขาได้ แม้ว่าเราจะมีโอกาส ก็ตามในเกมวันนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เทนฮากพูดถึงภาพรวมเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นที่นักข่าวโยงไปก็คือประตูที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ก็ไปฉกบอลนะฮะในจังหวะที่โดนใบเหลืองนั่นแหละนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเทนฮากก็คอมเมนต์สั้นๆนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีความคิดเห็นใดๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยคงได้เห็นไปแล้วนะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ รวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนโรนัลโดออกจากทีมในช่วงครึ่งหลังนะครับ เทนฮากบอกว่าเราเนี่ยต้องลงเล่น4เกมใน10วันนะผมเนี่ยอยากรักษากองหน้าให้มีความสดเราต้องมีการหมุนเวียนในตำแหน่งนั้นนะครับแรชฟอร์ดไม่มีพลังงานที่จะเล่นตลอดทั้งเกมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วก็นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันเนาะก็คือ โรนัลโดออกไปแล้วก็มีแรชฟอร์ด ลงมาเล่นแทนนะครับในตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละนะนี่คือเหตุผลนะครับที่มีการเปลี่ยนตัวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโรนัลโดก็น่าจะเข้าใจนะถึงแม้ว่า ในช่วงระหว่างเกมเนี่ยโรนัลโดดูเหมือนจะหงุดหงิดก็ตามนะครับ โอเคนี่คือ ประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ